สวัสดีจ้า ยายหนู Channel Channel ยายหนูมาแล้วจ้า มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาทำไข่ตุ๋นเด้อค่ะ ไข่ตุ๋นใส่หัวหอมค่ะ หอมแดงบ้านเฮาเลยค่ะ หอมแดงซอย แล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะพี่น้อง แล้วใส่เครื่องปรุงนี่คือเห็นเป็นผงๆ นี่คือผงปรุงรสนะคะ รสดีเฮาค่ะ อันนี้คือเฮ็ดกินเองนะคะ ทำเองกินเองค่ะ มามาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดไข่ตุ๋น ไข่ยายก็ตอกลงไปแล้วค่ะ ไข่สี่หน่วยค่ะมื้อนี้ ก่อนอื่นยายก็ขอคนๆ ก่อนเด้อค่ะ คนไข่ก่อนนะคะ เฮ็ดไข่ตุ๋นกินค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ง่ายๆ ค่ะ เมนูเฮา ใส่อันน้ำปลา ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ไผมักนัวมักรสชาติใดก็เติมลงไปค่ะ ผงชูรสใส่ไป แต่ว่ายายบ่ใส่ผงชูรส ยายใส่รสดีก็พอนะคะ มื้อนี้ทำไข่ตุ๋นค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงเฮาก็ได้นะคะ ใส่ไข่แล้วก็ใส่หัวหอมแดงค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆ ค่ะ มามาจ้ะ มื้อนี้สิเฮ็ดไข่ตุ๋นกินค่ะ มื้อนี้ไข่ตุ๋นสูตรยายหนู ไข่ตุ๋นไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวยายเอาน้ำใส่กันนะคะ ก่อนอื่น นี่ค่ะน้ำ เทน้ำลงก่อน น้ำครึ่งถ้วยนี่นะคะ แล้วยายก็สิคนๆ ค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดไข่ตุ๋นใส่ไมโครเวฟค่ะพี่น้อง นี่หลังจากเฮาคนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยายก็สิใส่ไมโครเวฟเข้าไปเนาะค่ะ ไมโครเวฟนี้แล้วแต่เฮาสิตั้งนะคะ ตั้งแบบไฟธรรมดาก็คือแบบปานกลาง บาดนี้ถ้าเฮาคิดว่ามันบ่สุก เฮาก็จั่งเวฟต่อไปนะคะ เดี๋ยวยายสิมาใส่ไมโครเวฟค่ะพี่น้อง ก่อนเปิดไมโครเวฟก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อุ่นข้าวไว้ <laughs> เดี๋ยวออกมาก่อนค่ะ อุ่นข้าวไว้ ตุ๋นไข่ไมโครเวฟ เดี๋ยวยายสิเอาอันฝาปิดกันเลยจ้ะ ปิดฝา ตุ๋นไข่ไมโครเวฟง่ายๆ ติง กด แต่ว่านี่ยายเอา 3 นาทีครึ่งก่อนนะคะ จั่งมาเบิ่งกันค่ะ หมดเวลาพอดีแล้วจ้ะ 3 นาทีมาเบิ่งกัน ว่าจะออกมาอย่างไรนะคะ ไข่ตุ๋นยายหนู โอ้ย ร้อนร้อนร้อนค่ะพี่น้องจ้า เบิด พอดีกินค่ะพี่น้อง มึงดูแล้วคุณนะ เดี๋ยวยายขออนุญาตเอาออกจากไมโครเวฟก่อนนะคะ นี่จ้า หลังจากเขาเอาออกมาจากไมโครเวฟแล้วก็สิได้ไข่ตุ๋นประมาณนี้ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ 3 นาทีนะคะ 3 นาทีครึ่งค่ะ ที่ยายเฮ็ดนะคะ ไข่ตุ๋นง่ายๆ ค่ะ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องค่ะ พี่น้องจ้า มามาจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มากินนำกันกับยายได้ค่ะ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้า Channel ด้วยค่ะ เฮ็ดไข่ตุ๋นสู่พี่สู่น้องกินนะคะ ทุกกำลังแรงใจค่ะ FC เก่า FC ใหม่นะคะ ขอบคุณอีกที่หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ